ชกให้ตามกติกานะครับต่อยสามยกครับสั่งชกสั่งชกแยกต้องแยกนะครับล้มไม่ซ้ำเด็ดขาดนะไม่กอดเชือกตีนะตั้งใจชกขอโชคดีครับ
ว้ายมันหูได้ลงเอาดอก
คู่นี้ข้างละพันเก้าครับสามพันแปด
โอ้ยบ่ได้ลงดอก
สามยกนะครับ คู่นี้เก่าใหม่เป็นข้างละ สองพัน นะครับไปกับ สี่พัน ครับ ดูยกแรกครับคู่นี้ สี่พัน นะครับแดงเพชรนาดีลูกนาดี เพชรพกา เมฆดำมวยไทยนะครับ ทีมงานแดงมารับคืนพันหนึ่งแล้ว ส่งตัวแทนมารับคืนหนึ่งพัน
บ่ลาผัวดอก
มุมแดงมารับคืนหนึ่งพันครับ
ที่มาไว้หันละ
คุณนี้ลงตัวที่ สี่พัน นะครับข้างละ สองพัน
บ่ได้เงินพ่อบาท เสียเงินอีกหลาย
แล้วก็ทางเพชรน้องนิวมาที่ สองพัน นะครับ มารสุรามาแจ้งที่ สามพัน มาดูยกที่สองครับคู่นี้สามยกนะครับแดงนี่จากตันสุขอุบลน้ำเงินนี่จากศรีสะเกษกันทรมนะครับ เอา ดูครับดูครับ ดูครับ โอ้ลุยเลยครับน้ำเงินครับ ทางด้านของเพชรพกาครับ ดูคู่นี้นี่สมน้ำสมเนื้อเลยครับ รูปร่างถือว่าใกล้เคียง เอา ยกที่สองครับ คู่นี้สู้กันที่สามยกครับ เดินเดินครับ เพชรปากา โอ้ย โอ้โหดูครับ แม่เพชรนาดีครับ วางด้วยซ้ายครับนี่ครับ ตามด้วยขวาครับโอ้ตัวแข็งตัวแข็งเพชรปากาเอาอีกแล้วครับแข้งขวา โอ้ยดูครับมาชุดใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับ เพชรนาดีมาชุดใหญ่เลยครับขยับขยับขยับมาหมดยกที่สองครับ
แต่ได้กูต่อแล้วบ่ ต่อลายครับ ยังยกที่ใส่ เงินเบิดแล้ว จะเคยเกิด หมู่เจ้าเรื่องหูมวยเจ้าบ่หู แต่ก่อนมวยเขายังโชว์ โอ้ยบ่ให้ดอก บ่ให้กันแล้วกัน นี่ก็แพ้
ยกสุดท้ายครับคู่ต่อไปลงตัวที่ สี่พัน
ไปที่ต่อ
ยกสุดท้ายครับเพชรนาดีแดง เพชรปากาน้ำเงินครับมาลุยแล้วครับ ลุยแล้วครับเพชรปากา ลุยแล้ว เสียงเชียร์ยังดังครับเพชรนาดีเสียงเชียร์ยังดัง มา ทีมงานพยายามสั่งให้เดินนะครับเพชรปากาครับ โอ้ยดูครับ ยกเป็นโดนถีบเป็นโดนครับเพชรนาดี โอ้ โอ้พอไหม เพชรปากาบอกว่ายังไม่ท้อครับ อ่ะหมดยกสุดท้ายครับ กรรมการชูไปที่ มุมแดงครับเพชรนาดีลูก นาดี